แก่ลูกผู้ชายเลยป่าบ้าเลยครับ
มือสั่นมือสั่น
แล้วผมจะบอกให้พี่
ตื่นเต้นมีไหมมีไหม มีไหม
มันจะมีมอนคนนึงอะเท่าที่ผมรู้นะ
ปล่อยเหรอ
มัน แต่ก่อนอะผมไม่ได้ปล่อยนะพี่ คือ ถ้าพี่เข้าไปอ่ะพี่เข้าไปกองร้อยสี่ปุ๊บอ่ะ
พาพี่ไปดูได้ไหม
มันจะอยู่สวนมะม่วงแต่ถ้าผมขี่ไปปุ๊บพี่ลองเข้าไปดูนะ
ไม่ใช่เรานั่งรถเราไปชี้ที่พี่กลับมาส่ง ไปนั่งในเดี๋ยวพี่นั่งหลัง
พี่ พี่กลับมาส่งผมนี่ได้นะ
เออไปลูกไปดีมากดีมาก
ขมอนอยู่เฝ้าสวนมะม่วง พฤติกรรมน่าจะจำหน่ายนะเบื้องต้น ไฟและบ้านอยู่ขวามือมีหลังเดียว
อยู่บ้านหลังนี้เหรอ
ขับขับเข้าไปเลยก็ได้พี่มัน จะมีประตู
มี
หลังประตูขวามือ
ขวามือนะทางขวาหน่อย ให้มองเลยเผื่อมันวิ่ง
ขวามือเนี้ยใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
รถมันอยู่ น่าจะอยู่แหละเพราะซื้อมา
ขวามือเนี่ยขวามือเนี่ย
ขวามือนี่แหละบ้านมัน
ลงสำรวจพื้นที่
ดูนี่มีรถจอดไหม
มีมอเตอร์ไซค์อ่ะ
มีป่ะ หยุด หยุดเอ้ย หยุด หยุด เอ้ยเอ้ย หยุด
ไปไป ไปแก้มือ
โอ้
ลากขึ้นมา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้นอนกันก่อน โอ้
เท้าเท้า เนี่ยเนี่ย
วิ่งทำไม
มือไหม
ฮะ ยาอยู่ไหน
ไม่มีอะไรครับผม
ยาอยู่ไหน
อะไรครับผมไม่มีครับ
เสพยาป่ะเราอะ
เอายาบ้าขายไปใครไป
เสพยาไหมเรา
ใช่ครับ
เสพ
นั่งดีลุกนั่งให้ดี นั่งเฉยนั่งเฉย
อะไรมึงเนี่ย
ป๊อปล้มเลยเหรอ
ชื่ออะไร
สมคิดครับ
สมคิด
คิด
อายุเท่าไหร่เนี่ย
สามสิบครับสามสิบสามครับ
เอาวะลุกขึ้นมา
คนเราเราเป็นคนชาวอะไร
คุณมอนครับ
แล้วไม่เอายามาขายคนไทย
ไม่ใช่ครับผมไม่เคยขายครับ
เราเสพยาไหม
ใช่ครับ
เอายาที่ไหนมาเสพ
ไม่ได้ที่สะพานเยอะแยะครับ
สะพานนี้ยะเลยสะพานอะไร
ทุกสะพานครับ
รู้ได้ไง
ไม่ผมเคยออกเรืออยู่ครับ
อืม มีไหม
มีพาสปอร์ตครับ
พาสปอร์ตมี
ที่อยู่ที่นั่น
ใครใครเป็นเจ้านายมึง
เนี่ย
เท่าแก่
พ่อพ่อเลี้ยงครับเด็กพ่อเลี้ยงนี่ไปอยู่ตรงใต้ครับ
อยู่ไหน
นี่ผมปลูกครับผมขายเองครับ
คนเลี้ยงอยู่ไหน
กลับไปสงขลาครับ
สงขลาไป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 เข้า
อยู่กี่เม็ด
อยู่อยู่นั่นแหละ
อ่ะไปดูพาไปดู
ไปดู
อ๋อมันกระเป๋าแขวนไว้ต้นไม้เป๋าไว้
โน่นแหละ
แขวนไว้ต้นไม้
อยู่โน่นอยู่
ที่ห้องก็มี
อยู่โน่นครับ
พาไปพาไป คุยกับผมดีๆดิผมได้ช่วย
ตรงเดินตรงไหน
ไหนอยู่ไหนพาเขาไปดูให้เขาพาไปดู
ช้าช้าเดี๋ยวขอบันทึกรูปด้วย
ไหนครับอยู่ไหน
รูปเข้าไป
ตอบสู่ต้องการ
ในกระเป๋า
มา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 หยิบเองมา
ตอบสู่ต้องการ
กระเป๋านี้ใช่ไหม เดี๋ยวเพิ่งพี่เป้เดี๋ยวให้มันหันหน้า
ตอบสู่ต้องการ
เดี๋ยวเพิ่ง มียาอยู่กี่เม็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวถาม
มียากี่เม็ดครับ
ยากี่เม็ด
ยี่สิบเจ็ดเม็ดครับ
เออ
เออหักเลยถูกต้อง
เออคุยกับผมดีๆดิให้ความร่วมมือ
มีอีกมีอีกมีอีก
เออ
สองสี่หกแปดเม็ด
มีอีกเอาออกมาให้หมด
ออกมา
มีอีกนี่นี่
หยิบออกมาให้หมด
นี่แหละนี่ของ
นั่นแหละครับ
อ๋ออยู่นี่อีก
ที่ห้องเหลืออะไรครับ เอาคุยกับผมดีๆคุยกับผมดี
ผมบอกที่ดี
เอาไอ้เหี้ยโทรศัพท์มึงหน้าจอแตกทุกเครื่องเลย
จะออกไงวะเนี่ย
มีคนซื้อแล้วผมขายผมได้กำไรผมได้ใส่ครับแต่ว่าไม่มีตังค์ซื้อครับ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดยี่แปดเม็ด
ๆยี่สิบแปดเม็ดใช่ไหม
แปดเม็ด
ใช่ไหมครับ
อันนี้นี่นี่เงิน
ชี้ยืนดิ
ชี้ด้วยชี้ด้วย
ยืนเท่เลยโอ้โห
ยืนเท่
เอามาจากใครเราอ่ะ
ที่สะพานทุกคืนทุกวันมีคนอยู่ที่สะพานครับ
สะพานไหน
ทุกสะพานครับ
ทุกสะพานเลย
มึงเอาสะพานไหนอันนี้
เอาแล้วแล้วซื้อรู้จักชื่อเขาไหม
ผมไม่รู้ชื่อครับ แต่ว่าคนไหนเดี๋ยวทำเดี๋ยวลงไปมีอะไรทุกคนไปได้
ซื้อได้ทุกคนเลยในสะพานเหรอ
ไม่แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนแต่ว่าเออดูเคยรู้จักเคยสิทธิ์ด้วยกันอะไรอะไรครับ
พอยืนอยู่เราก็ซื้อเลย ซื้อเม็ดเท่าไหร่นี่เม็ดเท่าไหร่
สองร้อยครับ
สองร้อยแล้วเรามาขายเม็ดเท่าไหร่
สองร้อยยี่สิบก็มีสองร้อยสามสิบก็มีครับ
สองร้อยสามสิบสองร้อยยี่สิบได้กำไรเม็ดละยี่สิบบาทสามสิบบาท
ครับ แล้วก็ได้ได้เสร็จครับ แล้วมีมีตังค์เซอร์
เราเป็นเราเราทำงานอะไรเนี่ย
เนี่ยเบอร์แบงค์เหลือแค่เนี้ยแบงค์ร้อยหายหมดแล้ว
เราทำงานอะไร
ไม่มีครับตังค์
เราทำงานอะไร
ทำงานอะไร
นี่นี่เราปลูกผักนี่ครับ
ปลูกผัก
ครับ
ปลูกผักขาย
ครับ
อืม
จะโจให้มันชี้ทีดิ
อ่ะชี้ชี้ยาหน่อย
มามองกล้องทางนี้
พี่ลูกน้องเหรอ
เก็บตังค์ตรวจเบอร์แบงค์
ฮะ
ทำยังไงเนี่ย
เรียกมาดิเรียกเขาไปดิ
อยู่ยังไงถามจะอยู่ยังไง
อยู่ไงลูกแล้วจะอยู่ไงฮะเรียกไปดิลองเรียกเขาไปหาดิ
ตรวจตรวจ
อ่ะอ่ะหน่อยไป
ตรวจตรวจเบอร์แบงค์
ไปหาเจ้าของไปไปลาแล้วลูกไป
เดี๋ยวนี้นะ นี่จะตรวจเบอร์แบงค์นะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ไม่ชื่อครับ
เรียกไปเรียกมาดิ
นี่เคยเคย
มอม
เคย
มองไหมลูกปลาเออไปพี่ดอมหลบหน่อยพี่ดอมหลบให้เจ้าของเขาได้เจอหน่อยพี่หลบไปเขาได้เจอหน่อย
พี่ดมเบอร์แบงค์
เอาเจอกัน เรียกมาดิหมาจริงๆเปล่า
หมาดิ
ดม
ทองคำมานี่ทองค
เบอร์แบงค์อ่ะ
เอาเบอร์มาจะตรวจ
อะไรเหรอ
ครับ
เลี้ยงกันมันเลี้ยงมันมาเหรอ
ครับ
ชื่ออะไร
ไม่มีชื่อครับ
เอาเราเรียกมันยังไง
เรียกเออกินข้าวมาแบบนี้
เอาตอนนี้ใครดูแลมัน
ไม่มีครับ
อ่ามองมองเลย
เอาไปด้วยไหมเอาไปด้วยไหม
น้องนะ จะตรวจเบอร์แบงค์นะ ตอนนี้เบอร์แบงค์ที่ผมถ่ายไว้
มาดูดูเลขนี่
พ่อจะไปแล้ว
มอง
มอง
แบงค์ร้อยเอาไปไหนหมดก็ไม่รู้
หกนี่นี่นี่หกจอจานเจ็ดหนึ่งห้าสี่สี่ห้าหนึ่งตรงไหม
ใช่ไหม
ตรงไหมเนี่ยเห็นป่ะตรงไหมครับ
ต้องขอร้องพี่ไงอย่าไปจับเขา
เฮ้ยมาทำงานไม่ใช่มาขายยา
ทองคำอะไร
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เขาขอร้องขอร้อง
ทองคำ
น้องไม่ให้จับ
ขอร้องไม่ให้จับพ่อเขา
ทองคำ
ไอ้นี่
โอ้ทองคำห่วงแล้วลูก
เอาไปไปไปหาพ่อไปเดี๋ยวไปแล้ว
พ่อลูก
ไป
ลาพ่อก่อน
มานี่มานะ
ไปหาพ่อ
มานี่มา
นี่เรียกหมามา
หาพ่อ
ไปไปลาเอาอุ้มหน่อย
ลูกไป
โอ้ดูเฮ้ยฉลาดอ่ะ
มึงไปดีจัดจะได้ก็
เอาแล้วถ้าเกิดเองไปแล้วไม่มีคนดูมันหรอหมา เอาไปด้วยไหมเอาไปติดคุกได้ไหม
ไม่ต้องครับ
แล้วมันใครใครให้ข้าวมันน่ะ
อะไรครับ
มีใครให้ข้าวมันน่ะ
และผมเนี่ยเลยครับ
นู่น
ลาน้องหน่อยปลาลาตัวเล็กมาหน่อยปะ
โจ
และให้ผมเป็นกางเกงก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ
ใส่เสื้อโดยที่จะถอนเนี่ย
ไปไปไปมอไซค์ไปไหนโดม
อยู่นี่ครับอยู่นี่
ขึ้นรถแล้วล่ะ
ยังยังรอ
ขึ้นคนเดียว
เป็นกางเกง
อ่าไปไปไปเอาตัวนี้ไปด้วยนะ
ตามแล้วเอาตามแล้ว
เดี๋ยวลงค่ายอยู่นู่นครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้เดี๋ยวผมเอาให้ไปไป
เดี๋ยวหยิบให้เดี๋ยวหยิบให้
เรียกผมเรียกไม่ถูกครับโน่นนะอยู่
มาเถอะ
บ้าน
อืมไปส่ง
ทางเลยเนี่ย
สารหมาเนาะ
เมื่อกี้ทำไมแอบเมื่อกี้ทำไม
ไม่ใช่ผมก่อนเดินอยู่
อ่ะไปไปเดินไปที่รถไปไปไป
เป็นกางเกง
เดี๋ยวเปลี่ยนครับเดี๋ยวเพียมไว้เปลี่ยนให้ครับไปไป